ตั้งแต่ผมใช้แมกมาสิบสองวันและสิบสามวันนะผมยังไม่ได้ฉีดเห็นไหมใบใหญ่และใบหน้า
ใบเหมือนกันทุกต้นเลยค่ะ ใบใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเราใช้คู่นี้คือจบจบจริง ๆ ยืนยันและการันตีเลยค่ะ ว่าคู่นี้ใช้ดีมาก
ก็มันไม่หายเพลี้ยแป้งเพลี้ยอะไรแล้วใบก็ไม่ดีแล้วก็เป็นการถูกพอใช้ครั้งแรกมันเริ่มดีขึ้น มีคนทักว่าใช่ไรหายอาการถูกอะทุเรียนรัดดีอย่างใบใบเขาใหญ่
ตอบโจทย์ดีมากอ่ะ
ได้ผลเห็นผลดีเนี่ยแมลงไม่ค่อยมีประหยัดยา ครึ่งเดือนฉีดทิ้งก่อนเจ็ดวัน
ไม่หมดเลย ใบแห้งตายไปเลยอย่างนี้ทีนี้จากพักหนึ่งมันก็ร่วงหมด
ฉีดแล้วดีขึ้นอยู่เป็นบ่
จ้าดีขึ้นต่อยอดค่ะ ต่อยอดใบก็สดสวยค่ะ ใบก็สวยขึ้น ต้นป่วยๆก็มันก็ค่อยหาย
ถ้าเป็นเพลี้ยจักจั่นน่ะ ถ้ากินเสร็จมันจะหล่นทิ้งหมดเลย แมกมามาใส่ยาฆ่าแมลงทุกชนิดได้ผลได้ผลเลย โอ้โหไม่
เนี่ยผมมาเจอแมกมาปุ๋ยน้ำลาวานี่แหละนี่ผมฉีดเนี่ย มันยังฟื้นชีวิตเหมือนก็ฟื้นชีวิตผมเลยนะนี่นะผมไม่ได้แมกมาตัวนี้มาช่วยชีวิตกับตายทั้งคนทั้งทุเรียน
โอ้ยถ้าไม่ได้แมกมานี่ตายเกลี่ยงเป็นกาดถูกหมดก็ใช่แมกมานี่ เดินพายดูเลยลุงพายดูเราเอ้ยมันดีนี่หว่าเราก็เลยลองที่ว่า
แล้วลองเป็นไงบ้างล่ะ
ดี ก็ดีแหละ
ไม่ได้โกหกใช่ไหม
ไม่โกหกไม่โกหกไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้แสแพงไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรทั้งสิ้นมันไม่ไม่มี คือพูดความจริง ใครมาดูได้ ไม่โกหกใครทั้งสิ้น
เห็นไหมพอฉีดเนี่ยมาดูนี่มาดูมันกำลังจะแตกยอดนี่ พอฉีดขึ้นมานี่ป้าถูกใจมากเลย ถูกใจมากเลยดูมันจะออกดูอุ้ยชื่นใจเลยนี่
แล้วถูกใจเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าโกหกดูของแท้
ของแท้ของแท้
ดูของแท้นี่ เดือนหนึ่งอาจจะพ่นทีหนึ่ง
กลับมาใช้ปุ๋ยลาวาปกติเหมือนเดิม
ครับ
เป็นยังไงฮะ
ชาลุนรูดมันครับไหลตลอดครับ ยอดพุ่งครับ
คือถ้าไม่ได้ตัวเนี้ยยอด
ชะงักครับ ปกติปกติคือไม่ไหล ถ้าเราลองใช้ตัวนี้ไปจะเกิดอาการไหลทันที
ก่อนที่จะใช้เยอะหรือแมลง
เยอะฉีดอะไรยาตัวไหนมาก็ไม่อยู่ <laughs> ลองอะไรยาแล้วไม่อยู่ ผมถอดใจเลยนะ ผมว่าจะปลูกเพิ่มอีกสักสองไร่ซื้อพันธุ์มาแล้วนะ
ถอดใจเลยเมื่อก่อนเนี่ย
ถอดใจมาดูแล้วทำไงวะดู YouTube ไปไปดูมาก็มาเจอตัวนี้ก็มาลองมาฉีดดูเออเขาท่าได้ผลพอใจพอใจมากเลยกำลังใจจะปลูกเพิ่มตอนเนี้ย
จริงๆแล้วมีแต่หนอนเฉาะหัวเลยอะแล้วลาดำเยอะจริงๆ แล้ววันนั้นนนต้นนู้นนนนใบร่วงเกลี้ยงเลยเหลือแต่กิ่งนู่นน่ะน่ะต้นไม้พาดน่ะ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 เห็นไหมทำไมเนี่ยมันจะตายหมดแล้วไหมเนี่ยใบอะมันร่วงหมดเลยเนี่ยต้นเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้แล้วมันฟื้นมาได้ขนาดนี้ได้ยังไง
ใช่ลุงก็พ่นยานี่แหละก็ใส่ตัวนี้แหละบอกตรงๆเนี่ย
ก่อนจะฉีดมันมันมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ
เหลือแต่ก้านใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ไม่ทันก็เรียบเลย ถ้าไม่มีแมกมามาผสมมาฉีด ต้นทุเรียน
ครับ
ก็คงไม่ไม่เห็นสภาพนี้หรอกครับ
ครับ
มันมันจะใบมันจะแห้งกรอบเพลี้ยมันลง ลงแล้วมันมันยาเฉยๆเอาไม่อยู่ ยาเปล่าๆไม่อยู่ครับพอพอได้ตัวนี้มามันเหมือนแบบ ได้ทั้งต้น ผสมได้หมดได้หมดทั้งใบของต้นเท่าที่เห็นอย่างที่เห็นเราที่เห็นเนี่ยครับเนี่ยสวยอย่างที่เนี่ยสวยทุกต้น
ยอดอ่อนๆเนี่ยไก่ฟ้าเพี้ยไก่แจ้กินแล้วไม่เหลือแล้วธรรมดาถ้าใบอ่อนๆนี้ออกมานี่หงิกแล้วแก้ไม่เหลือแล้วยอดที่พุ่งกระดูออกมาเป็นช่อเป็นโน้มเลยธรรมดาใบนี่หมดแล้ว
ครับ
เหลือแล้วใบมันดีแหละเมื่อก่อนยอดไม่ไม่ไม่พุ่งขนาดนี้นะตอนเนี้ยถ้าพุ่งจริงนะถ้าวัดได้เนี่ยประมาณหนึ่งฟุตได้มั้งจากดูจากยอดใบแก่กับใบอ่อนมันพุ่งได้ยาวมาก
เพี้ยไฟไม่มีไรแดงไม่มีเพี้ยจักจั่นไม่กินใบเราอะค่ะเลยวันสองวันสามวันเดินไม่ฉีดเนี่ย ไม่เหลือแล้วเนี่ยนะไม่เหลือแล้วจริงๆไม่เหลือไม่ใช่ว่าจะคุยอวดตัวนี้หรอก
มันร่วงเหลือแบบเนี้ยเนี่ยมันร่วงเหลือแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยโกนจังเลยเป็นแบบนี้เลย
แมกมากับลาวาฉีดนานเท่าไหร่ถึงถึงมีใบขนาด
อาทิตย์กว่าเอง
อาทิตย์กว่าๆได้ใบต้นขนาดนี้
ใช่จริงๆถามลุงได้เลยใช้นี่ไปอ่ะอาทิตย์กว่าเองแต่ต้องสังเกตนะเขาจะออกใบเล็กๆมาก่อนนะ
ใครเห็นผมฉีดนี่งงอ่ะ
อันนี้คือผสมยาฆ่าแมลงด้วยใช่ไหม
ผสม
เปิดใจใช้แมกมาแล้วคุณจะใช้ยาฆ่าแมลงตัวไหนก็ได้ ตั้งแต่ผมใช้แมกมาผมไม่เคยซื้อยาฆ่าแมลงที่ขวดละแปดร้อยหรือเก้าร้อยยังเก่งก็สองร้อยกว่าบาทเอาอยู่แล้วครับแค่นั้น ตัวบวกเราไม่ต้องใช้แล้ว
ใช้แมกมามีเชื้อรากับยาฆ่าแมลงผสมเข้าไป
ใช้แมกมาแล้วก็ยาฆ่าแมลง
หลังจากฉีดครั้งที่สองมาจนถึงวันเนี้ยกี่วันนะฮะ
น่าจะเดือนกว่านะ
อยู่ที่นานขนาดนั้นเหรอพี่
น่าจะเดือนกว่า
คือแต่ก่อนนี้กี่วันฉีด
สิบวัน
ไม่ใช่โกหกกันนะเดือนกว่าเนี่ย
สิบวันตอนที่มันที่พยาลงเยอะๆนะสิบวันก็มาใช้แล้วฉีดแค่สองหนได้ผลดีจริงๆคือว่าถอดใบมาแมลงก็ไม่ไม่มีมารบกวนเลยใช้แมกมาเยี่ยม